ศักดิ์จึ๊กแฟนเพจสวัสดีครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งโรงดีด ดีดนมครับ วาวเส้นยาครับกำลังไล่งัวเข้ามา อี อี ด่าง ด่างหัวนมครับ นี่ก็คนไทยเฮาเหรอ ด่างหัวนม ล็อกละสิบตัว ฟังละสิบ เครื่องท่านสมัยครับบ้านเขา บ้านเฮาจักแนวใด นี่ครับ ออกมาสิบแล้วก็ปิดล็อกไป ไปเบิ่งข้างนอก ข้างนอกก็มีกันครับ บรรยากาศรอบๆข้างนอกครับ ฟาร์มงัวนม อิสราเอลครับ คน หลายครับ ฟาร์มวัวนมอิสราเอลครับ แล้วพวกนี้ก็ซีเมนดีดแล้วแล้ว อืม นี่คอกแรกครับ แต่งัวนมพ่วงใหญ่เลยครับ บ้านเขา ประมาณพันกว่าโตนี่ครับ มีหลาย สามคอกสี่คอกห้าคอกคุณไป งัวหน่อยก็ได้ครับแม่งัว งัวกำลังออกใหม่ มาเบิ่งเขาเอาหยังให้มันกินครับ มันมีหญ้าบ่ได้เกี่ยวหญ้าคือบ้านเฮาหรอก กินเฟี้ยงกับหัวอาหารครับ เดี๋ยวเฟี้ยงกับหัวอาหารอย่างเดียว งัวบ้านนี่ งัวบ้านเฮาโอ้ยลำบากครับ แต่ว่าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุ่งให้มัน ครับ เฟี้ยงกับหัวอาหารครับผสมกัน ถ้าเขาผสมใส่หยังดอกกูรู้จักเขา คอกนี่ก็ซีเมนดีดแล้วครับ ได้ครับงัว เรารุ่นกำลังขี่เป็นเบาขึ้นใหม่ๆก็มี งัวหน่อยครับงัวหน่อย ฟาร์ม วัวนมอิสราเอลครับ นี่ครับ อันนี้กำลังเป็นน้อยๆเล็กน้อยครับนี่ งัวเล็กน้อยครับ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเล็กน้อย พวกสิเป็นเบาเป็นสาวครับ แต่หัวอาหารอย่างเดียวครับ หลายหลายหลาย ฟาร์มงัวนมเขาเขาเฮ็ดได้ครับถ้าบุญบ้านเฮาเฮ็ดหยังก็เจ๊งครับเจ๊ง ติดหนี้เขาสอทกสแซวสะบ่มีเงินจ่ายเขาดอกไปกู้มากอะไร ก็ บ่มีหยังไรครับก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ